ผมขอเริ่มการบรรยายในวันนี้ด้วยข้อเขียนที่ชื่อว่าพ่อสอนลูกซึ่งคัดลอกมาจากหนังสือเรื่องคิดจากความว่างของดังตฤณนะครับ ข้อความมีอยู่ว่า พ่อลูกชวนกันยืนจ้องแมวตัวหนึ่งที่นอนปิดตาไม่รู้ไม่ชี้กับอะไรทั้งสิ้น พ่อจึงถามลูกว่า ลูกเห็นอะไร ลูกตอบว่า
ผมเห็นแมวตัวหนึ่งกำลังหลับสบาย น่าอิจฉาที่มันไม่ต้องเรียนหนังสือเหมือนผม แล้วก็ไม่ต้องทำงานหาเงินเหมือนพ่อ นึกอยากพักผ่อนเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่มีใครว่า
ทราบไหมครับว่าพ่อตอบลูกว่าอย่างไรบ้าง พ่อตอบว่า แต่พ่อเห็นสิ่งมีชีวิตร่างหนึ่งกำลังหลงเพลินอยู่กับความไม่รู้ไม่เห็นมันไม่ต้องเรียนไม่ต้องทำงานไม่มีหน้าที่ใดๆแต่ก็จะตายไปโดยไม่อาจตั้งคำถามและไม่อาจได้คำตอบอะไรจากการมีชีวิตสักข้อเดียวเพราะฉะนั้นในขณะนี้ผมจึงใคร่ขอเรียนถามทุกท่านในที่นี้ว่าในฐานะที่ท่านเกิดมาเป็นมนุษย์ เป้าหมายของการเกิดเป็นมนุษย์คืออะไร ผมให้เวลาอีกห้าวินาทีนะครับเพราะว่าเรามีเวลาจำกัดมากท่านลองคิดดูสิครับว่าท่านเกิดมาในโลกนี้เนี่ยเพื่ออะไรหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้คำตอบแล้วนะครับบางคนอาจจะยังไม่ได้คำตอบนะครับ ผมขอยก ข้อเขียนของท่านดอกเตอร์สนองวรอุไรนะครับซึ่งเขียนไว้ในหนังสือที่ชื่อว่ายิ่งกว่าสุขเมื่อจิตเป็นอิสระท่านเขียนว่าอย่างนี้ครับว่าบางคนบอกบอกว่าเกิดมาเพื่อสั่งสม เพื่อกินเพื่อเที่ยวเพื่อทำงานหาเลี้ยงชีวิตให้สุขสบาย เพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองและวงตระกูลเพื่อสั่งสมทรัพย์ให้คนอื่นยอมรับ ท่านเป็นแบบนี้หรือเปล่าครับเกิดมาเพื่อสั่งสมนะครับ ถ้าใครตอบว่าเกิดมาเพื่อสิ่งเหล่านี้นั่นแสดงว่าเขายังหลงอยู่ถ้าท่านยังจำเป็นต้องสั่งสมอยู่ถามง่ายๆเลยว่าพวกท่านจะเอาอะไรเป็นเหตุจูงใจให้พวกเราสั่งสมโดยเว้นชั่ว แต่ต้องทำความดี การใช้ความเชื่อต่อผลกรรมชาติหน้าเป็นเหตุจูงใจให้เว้นชั่วทำดี ก็ยังดีกว่าปล่อยให้ดำเนินชีวิตกันอย่าง